สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ เอฟ ซี หนองคายดินด่วน แฟนเพจรถ ผู้ที่ชื่นชอบรถดัมรถแมคโคร ได้ตัวแล้วครับ รอเทรลเลอร์ครับ ตรวจเช็คสภาพก่อนส่งมอบเรียบร้อย เตรียมตัวย้ายครับ ย้ายกลับบ้าน กลับไปอยู่กับทีมงานหนองคายดินด่วน ฝากติดตามครับ ใครอยากดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปการทำงาน รถคันนี้ก็เป็นรถมือสองครับพี่น้อง ซานี่ ซานี่ sy สองหนึ่งห้า ซี รถห้าปีครับ หมื่นกว่าชั่วโมงเป็นรถมือสอง บิวทำสีใหม่ ติดสติ๊กเกอร์ใหม่ สภาพก็โอเคครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวติดตามครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง เจอกันที่หนองคายครับ สวัสดีครับ